สวัสดีครับ มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับดวง รายปีแต่ดูเป็นวัน ดูรายวันนะครับ เอ่อ อันนี้ของ ท่านผู้ชมทางบ้านส่งมานะครับ นั่นจะเป็นน้องผู้หญิง อายุ สามสิบห้า นะครับ ก็เกิดวันอังคารที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีชวดนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีย่าง ย่างนะครับ ย่าง สามสิบหก ตอนนี้ สามสิบห้า เต็ม ก็มาดู ราศีกันเลยนะครับ น้องเนี่ย จะได้ราศีสาม ซึ่ง ก็ยังถือว่าเป็นราศีที่ต่ำอยู่ นั่นหมายถึงว่า ชีวิตเนี้ยน้องก็ลำบากอยู่ ลำบากชีวิตเนี้ยลำบากลำบากแหละ ไม่ใช่ลำบากเป็นปี ก็ลำบากอยู่เรื่อยๆลำบากทั้งชีวิตแหละครับ โดยความหมายของเลขสามเนี่ย เขาให้ทำบุญเยอะๆ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาติปางก่อนอะไรเงี้ยครับ แต่โดยความหมายของเลขสาม เขาให้ทำบุญเยอะๆ ในชีวิตเนี้ยต้องทำบุญเยอะๆ อาจจะเพื่อภายภาคหน้าก็ได้นะครับ ราศีสามถือว่าถือว่าเป็นราศีต่ำลำบากนะครับผม ก็มาดูในส่วนของพื้นดวงอย่างอื่นนะครับ พื้นดวงโดยโดยทั่วไปเนี่ยคือมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อเป็นคนรักพ่อรักแม่นะกตัญญูกตเวทีนะครับ ตรงนี้ โดดเด่นในเรื่องของการงาน อาชีพทางด้านค้าขายนะครับเนี่ย เด่นในเรื่องค้าขายขายขายเก่งประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิด ทำงานราชการก็ก็ไปได้ ก็มีมีให้เห็นอยู่นะครับ ถ้าทางบ้านอยากให้ไปทำราชการก็ไปได้นะครับ ถ้าเราไป แต่ว่าถ้าไม่ไปทางนั้นเราก็ ค้าขายเด่นสุด นะครับ เอ่อมีเป็นคนใจร้อนนะนี่ที่ขึ้นมาทำอะไรก็อย่าเอาใจออกหน้านะครับ ฟังคนรอบข้างเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรือพูดคุยอะไรก็แล้วแต่ใจเย็นๆทำอะไรอย่าเอาใจออกหน้า ฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับผม ช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตก็จะเป็นช่วงอายุ สี่สิบ นะ นี่นะครับ สี่สิบ ปีนั้นทั้งปีก็จะได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆประสบความสำเร็จในปีนั้นนะครับ ส่วนมากจะเน้นไปในเรื่องของได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือตัดสินใจจะทำอะไรก็ปีนั้นช่วงอายุ สี่สิบ เนี่ยดีสุดจะเปิดร้านอะไรพวกเนี้ย ปีนี้ประสบความสำเร็จ สี่สิบสอง ก็ก็ดีนะครับ ได้เกรดสิบเอ็ดเนี่ย มีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็ มีในช่วงของ ไม่ดีอ่า ช่วงที่ดวงตกก็มี นอกจากจะลำบากแล้ว เนี่ยถือว่าลำบากปานกลางนะครับเลขสามเนี่ยเกรดสามเนี่ย แต่ว่าพอได้เลขสองเนี่ย ที่วงใหญ่ๆไว้เนี่ยเพราะว่าสองเนี่ยเกรดสองความหมายของตัวเลขมันก็คือดวงเนี่ยจะเสียของรัก ช่วงดวงตกเนี่ย ปุ๊บมาเป็นช่วงสี่สิบสาม สี่สิบสี่เนี่ยสองปีติดเนี่ย ดวงอะดวงเราจะเสียของรักไม่ว่าคนหรือสิ่งของก็แล้วแต่ให้ระวังไว้นะครับก็บอกวิธีแก้ไว้ก่อนก็คือ ถ้าเข้าเดือนเกิดเราปีเกิดเราเงี้ยให้ เดินทางไกลซะไปไหนก็ได้ไปเช้าเย็นกลับหรือไปค้างคืนก็ได้ นะครับออกจากจังหวัดตัวเอง ก่อนไปก็ว่ากล่าวว่าลูกจะเดินทางไกลให้นะครับขออย่าให้ลูกต้องเสียของรักไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของนะครับพูดในใจหรือพูดลอยๆก็ได้พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับบอกกล่าวไป นะอย่างเงี้ยเป็นการแก้เคล็ดแต่ดวงอ่ะเรา ราศีเราอ่ะ มันลำบากอยู่แล้วถ้าตกมันก็ตกทั้งในเรื่องของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิต นอกนั้นนอกจากตรงนั้นแล้วเราก็ต้อง มันจะมีในส่วนของดวงเสียของรักพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับมันก็จะพากันไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ระวังไว้ก่อนนะครับแก้เคล็ดดูหลายๆที่แก้เคล็ด ระวังตัวการใช้ชีวิตเนี่ยต้องระวังให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันสองปีติดด้วย เนี่ย สี่สามสี่สี่เนี่ย มันช่วงที่แบบ ต่อเนื่อง กว่าจะฟื้นก็สี่ห้าค่อยๆขึ้นมาสี่หกค่อยๆขึ้นมาก็ยังไม่ดีสุดเพราะว่า สี่ห้าก็ยังยังเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มตั้งตัว เริ่มหายใจหายคอได้นะครับก็ยังไม่ได้ตั้งตัว สามสี่สามห้าสามเอ้ยสามสามสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกก็ สี่หกก็เหมือนจะค่อยๆจะปกติแต่ก็พอทำพอกิน ไปไปไปเรื่อยๆพอทำพอกิน นะครับ สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ย ถึงจะเริ่มดีขึ้นมาดูปีนี้ อายุสามห้าปีนี้ช่วงปีนี้อยู่กลางๆนะพอทำพอกินไม่รวยไม่จน ก็ไปเรื่อยๆกราฟกำลังขึ้น นะครับก็มีโชคมีลาภนะไอ้เนี่ยเสี่ยงดวงได้สามห้าเนี่ย ที่จะหมด จะเข้าสามหกที่ตุลาเนี่ยสามห้าพอสามหกก็ ถือว่าดี นะครับ ได้เกรดสิบเนี่ย มีโชคมีลาภเลยนะครับปีนี้ปีนี้ก็ เอ่อถือว่าดี นะครับ ยังไงก็ต้องรีบกอบโกย หรือว่าเก็บหอมรอมริบไว้มันมีพอเก็บเนี่ยปีนี้ นะครับ สามห้ามันก็พอทำพอกินใช่ไหมสามหกก็ เราเริ่มเก็บได้แล้ว พอสามเจ็ดเราก็ หล่น สามแปด สามเก้า เนี่ย เราก็ดูตามกราฟชีวิตดูนะครับ แต่เน้นหนักๆเลยก็น่าจะเป็นช่วง ช่วงที่ดวงตก สี่สาม สี่สี่ นะครับ ระวังช่วงนี้ไว้นะครับ สองปีติด เอ่อ โอเค อ้อ คนรักคู่ครองดูไหม คนรักคู่ครองก็ดูในช่วงของที่เป็นเส้น เส้นเชื่อมแบบนี้นะครับ อ่า เส้นเชื่อมเนี่ยเนื้อคู่ ก็นับตามอายุไปได้นะครับ เข้ามาช่วงอายุไหน ถ้าเราคบกับคนนั้นช่วงอายุอายุนั้นก็เป็นเนื้อคู่เรา เนี่ย คนที่เกิดราศีต่ำ ราศีสาม เอ่อ สี่ สาม สอง หนึ่ง ลงมาอย่างเงี้ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย ถ้าเราได้เนื้อคู่ที่เขาราศีสูงกว่าเรา เก้า สี่ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย เราก็ไม่ มัน มันก็เหมือนไม่ ไม่หนักมาก ไม่จมดิ่ง เขาก็เหมือนจะมาฉุดเรา เหมือน เหมือนไม้แขวนเสื้อโยงไปโยงมาอย่างเงี้ย คือคน คนรักคู่ครองเรา เขาจะมาช่วยเรา ถ้า ถ้านะ ถ้าเขาราศีสูง แต่ถ้าราศีต่ำ สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เหมือนกันอย่างเงี้ย ชีวิตคู่ แม้ว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่ แต่เราอ่ะ ก็คงจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง กันตลอดนะครับ ทะเลาะกันตลอด เพราะว่าราศีต่ำด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆตรงนี้ก็ ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรกำหนดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วแต่บุญวาสนากัน เนื้อคู่กันนะครับ เอ่อ โอเค เดี๋ยว พี่สรุปให้เลยแล้วกันนะ คนที่เกิดวันอังคารที่สองตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ปีชวด ปัจจุบันอายุสามสิบห้าปี ย่างสามสิบหกนะ ได้ราศีสามนะครับ ราศีต่ำนะ ลำบาก ราศีเนี้ยต้องทำบุญเยอะๆ เน้นเลยทำบุญเยอะๆ อยู่กับวัด ว่างก็ไปทำบุญนะครับ เกณฑ์เนี่ยมีดวงได้รับ มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอด เป็นคนรักพ่อรักแม่กตัญญูนะ พระคุณพ่อพระคุณแม่เนี่ยช่วยคุ้มครองเราด้วย เป็นคนรักพ่อรักแม่มาก ถ้าเรารักพ่อรักแม่เนี่ย ก็รักพ่อรักแม่เราและของแฟนด้วย จะช่วยจะดีมากๆ จะหนุนมากๆเลย เอ่อ โดดเด่นในเรื่องการค้าขายนะครับ ถ้าไม่ไปทางงานราชการ ราชการไปได้นะ แต่โดดเด่นที่สุดจะเป็นค้าขายนะครับ แต่ถ้าทางบ้านพ่อแม่อยากให้เป็นก็เป็นได้ ถ้าเรา ถ้าเราจะไปทางเนี้ย ราชการมีดวงนะ เป็นคนใจร้อนนะครับ ทำอะไรอย่าเอาใจออกหน้า ฟังคนรอบข้างเยอะๆ ดวงดีสุดจะเป็นช่วง สี่สิบ อันนี้ได้เงินได้ทอง ได้ลาภก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนนะครับ แล้วก็ช่วงไม่ดีก็เป็น สี่สาม สี่สี่ ดวงตก ดวงเสียของรักนะครับ พวก ไม่ว่าคนหรือสิ่งของให้ระวังไว้นะครับ สองปีติดเนี่ยให้ระวังไว้ ไม่ดี ปกติปีเว้นปี สองปี สามปี แต่เนี่ย สองปีติด ยังไงระวังตัวด้วยนะครับ ปีนี้อยู่กลางๆนะครับ พอทำพอกินไม่รวยไม่จนนะ สามห้า สามหกด้วย สามหกก็ขึ้นมามีโชคมีลาภนะ ได้เกรดสิบ แต่อย่าใจร้อนนะครับ ปีหน้ามันจะไม่ดี ตัดสินใจอะไรก็ปรึกษาคนรอบข้างเยอะๆนะครับ ปีหน้าเผื่อตัดสินใจจะลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าดวงเราดีอยู่นะ โอเค แค่นี้ครับ